ท่านประธานคนใหม่ของบริษัทเรา คุณเหมยลี่
ท่านประธานเหรอ ทำไมหน้าเหมือนเพื่อนสนิทเราเลยอะ
ใช่เลยค่ะ
เพื่อนรัก แกมาทำอะไรที่เนี่ย
ตกก้นท่านประธานเลยอะ เธอเป็นใครอะ
เหมย คุณไม่ใช่เหมยเหรอคะ แต่ทำไมคุณถึงหน้าตาเหมือนเพื่อนรักฉันอย่างกับแกะอย่างเงี้ย
ใครเพื่อนเธอกันฮะ คนเนี้ยท่านประธานคนใหม่ของบริษัทเรา คุณเหมยลี่ นี่เธออยากตีเนียนกับคุณเขาใช่ไหมอืมหนังหน้าหนาจริงๆเลย
เหมยลี่เหรอ นี่ไงเหมย มันแปลกประหลาดมากเลยนะ แกนี่หน้าตาเหมือนท่านประธานบริษัทคนใหม่ของฉันเลยอะนี่พวกแกไม่ใช่คนคนเดียวกันใช่ไหม
นี่แกไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเป็นไข้ฮะ ฉันจะไปเป็นประธานบริษัทแกได้ยังไง
โอ้มันเหมือนกันจริงๆเลยนะแก
ไม่ใช่
เน่วันนี้วันศุกร์ฉันมีนัดทำเล็บ ฉะนั้นโปรเจกต์สำคัญเนี่ย เธอต้องเป็นคนรับผิดชอบ ทำให้ดีด้วยล่ะ ถ้าทำไม่ดี ฉันจะหักเงินเดือนเธอ
นี่มันเรื่องตลกอะไรกันเนี่ย แล้วเธอเป็นใคร มายืนสั่งฉันแบบนี้ได้ยังไง
ก็เธอเป็นเด็กใหม่ ฉันสั่งอะไรเธอก็ต้องตั้งใจทำให้เต็มที่ ถ้าไม่อยากมีปัญหาก็อย่าขัดคำสั่ง เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ โอ้โห ตัดต่อรูปคู่กับคุณเหมยลี่เหรอ
เอามันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มันลูกของฉันกับเพื่อนสนิทของฉันอยะ
นี่มันเวลางาน มายืนคุยอะไรกันตรงนี้ แล้วนี่อะไรเนี่ย
คุณเหมยลี่คะ เยเบลอะค่ะ เขาตัดต่อรูปคุณเหมยลี่ค่ะ จะทำเป็นตีเนียนว่าสนิทกับท่านประธาน
ฮันแน่ เธอเป็นเจ้าหมูน้อยของฉันใช่ไหม
รีบไปทำงานได้แล้ว แล้วอย่าทำเรื่องไร้สาระแบบนี้
อุ้ยสมน้ำหน้า
เจ้าหมูน้อยเจ้าหมูน้อยเจ้าหมูน้อยมันโนค่ะ
เหมย
ฮัลโหลเบลเพื่อนรักวันหยุด week นี้เราไปเที่ยวทะเลกันไหม
ว้าย เหมยฉันต้องมีทำโอทีทั้งอาทิตย์เลยอ่ะ
เอ้าเหรอ งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะอยู่เป็นเพื่อนแกเอง
อืมแกนี่น่ารักที่สุดเลยอ่ะ ดูแล้วเขาคงไม่ใช่เพื่อนสนิทของเราจริงๆนั่นแหละ ทำงาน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 แล้วก็ต้องทำงานนี่วันหยุดของฉันต้องมานั่งทำงานอีกเหรอ
เลิกบ่นได้แล้วจ้ะนี่ ฉันซื้อครีมบำรุงหน้าให้เธอด้วยรีบใช้ซะ
เฮ้ย ขอบคุณแกมากเลยนะแกนี่น่ารักที่สุดเลย
แกยังไม่ต้องรีบขอบคุณฉันหรอกนะเพราะฉันยังมีเซอร์ไพรส์ให้แกอีก ได้ข่าวว่าใครอยากดูซีรีส์เกาหลีนะ นี่ ฉันสมัคร Netflix ไว้ให้แกแล้ว ตอนนี้ แกก็ทำตัวน่ารักน่ารัก ไปดูซีรีส์สบายๆที่ห้องได้แล้วจ้ะ
ไม่ได้ ฉันยังไปดูไม่ได้แกดูนี่สิฉันยังเหลือค้างเขียนโปรเจกต์ตั้งเยอะอ่ะ
มา เดี๋ยวฉันช่วยแกเอง
จริงเหรออุ้ยเจ้าหมูน้อยแกคือนางฟ้าของฉันน่ะ คารวะเลยแกนี่นะน่ารักกว่าประธานคนใหม่ของฉันอีกตั้งเยอะเหมยลงเหมยลี่เลยก็ไม่รู้อ่ะแกดีกว่าหลายเท่าตัวเลย
จ้า
ฮัลโหลเหมยแกรู้ป่าวว่าโปรเจกต์ที่เราช่วยกันทำอ่ะได้รับคัดเลือกด้วยนะแถมยังได้โบนัสตั้งสามหมื่นบาทแน่
แอนเพื่อนรัก ฉันดีใจด้วยนะที่แกได้เงินรางวัลโบนัสตั้งสามหมื่นน่ะ
ขอบใจจ้า
อะไรกันอ่ะ โปรเจกต์นั้นมันเป็นของฉันนะแล้วทำไมคุณถึงได้โบนัสอ่ะ
เบล นี่เธอพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ยไอ้โปรเจกต์น่ะฉันเป็นคนทำเองทุกตัวอักษร นี่เธอจะมาแอบอ้างแบบนี้ไม่ได้นะ
ที่จริงแล้วอ่ะคุณเป็นคนขโมยผลงานของฉันนะ ตั้งแต่ต้นจนจบฉันกับเพื่อนรักของฉันเป็นคนเขียนเองทั้งหมดต่างหากล่ะ
อ๋อ เพื่อนรัก ที่เธอบอกว่าหน้าเหมือนท่านประธานบริษัทของเรานี่นะ เบล เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว เธอจะมโนคิดเป็นตุเป็นตะอีกเหรอ อืมหรือว่าจะให้ฉันแบ่งเงินโบนัสให้เธอ เอาไปซื้อของมาบำรุงสมองดีไหม เอาไหม
ฉันว่าคนที่ต้องไปบำรุงสมองน่าจะเป็นเธอมากกว่า
เอ่อ
โปรเจกต์นี้ฉันเห็นเบลนั่งทำเองตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วพักสุดท้ายฉันก็เป็นคนทำเองกับมือด้วย ฉันไม่เห็นว่าเธอจะมีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้เลย แอบอ้างผลงานคนอื่นว่าเป็นผลงานของตัวเอง แบบนี้มันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยหรอ
เออ คุณเหมยลี่คะ คุณเหมยลี่เป็นประธานบริษัทของเรา คุณเหมยลี่จะไปช่วยพนักงานธรรมดาธรรมดาทำโปรเจกต์ได้ไงนะคะ
แล้วใครบอกล่ะ ว่าเบลเป็นแค่พนักงานธรรมดาธรรมดา เบล เป็นเพื่อนรักของฉันต่างหาก เจ้าหมูน้อย
นั่นไงฉันว่าแล้ว คิดไว้เหมือนที่ฉันคิดไว้เลย คิดไว้แล้วเหมือนกันอย่าง เธอเป็นใครอ่ะฉันเพื่อนเบล ฉันเพื่อนเบลค่ะ เก่งที่สุดเลยเบล
เบล แกโกรธฉันเลยนะ ที่ฉันไม่บอกแกอะฉันกลัวว่าถ้าเขารู้ว่าแกเป็นเพื่อนสนิทฉันอะเขาจะหาว่าแกเป็นเด็กเส้นแล้วก็ไม่ชอบแกเอานะสิ
ชิ
นี่เบล อย่าโกรธฉันเลยนะ อ่ะ เงินสามหมื่นของแก
ก็แน่นอนสิ นี่มันก็เป็นของฉันอยู่แล้วนี่
เพื่อเป็นการไถ่โทษ ฉันว่าฉันจะเพิ่มให้
แกอย่าบอกนะว่าแกจะเพิ่มศูนย์แค่ตัวเดียวแล้วฉันจะหายงอนอะ
ใครบอก ฉันจะเพิ่มให้สี่ตัวต่างหาก
สี่ตัว สามพันล้านเลยเหรอ นี่อย่าบอกนะว่าแกเป็นลูกเจ้าสัวมหาเศรษฐีระดับประเทศอะ
ก็ไม่รู้สินะ
ฉันจะรวยแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยแบม เจอจริงๆด้วยอ่ะเฮ้ยมาซื้อของเหรออยากได้อะไรมาเดี๋ยวฉันพาเธอไปแนะนำ
ฉันไม่ได้จะมาซื้อของหรอก เธอทำงานที่นี่เหรอแอน พอดีว่าฉันจะมาสมัครงานที่นี่อ่ะ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นไปเธอเนี่ยนะเป็นคนแรกของรุ่นเลยที่มีกิจการเป็นของตัวเองแถมกิจการก็ใหญ่โตซะขนาดนั้นน่ะ
คือว่าตอนนี้ที่บ้านฉันมีปัญหานิดหน่อยอ่ะ ฉันเลยต้องออกมาหางานทำ
เออนี่มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมแบมที่เธอจะมาสมัครงานอะ
เรื่องจริง นี่ไง เอกสารที่ฉันเตรียมมาวันนี้อ่ะ
นี่ถ้าเธอจะมาสมัครงานจริงๆเธอไม่ต้องทำตามขั้นตอนก็ได้นะ ความสามารถของเธออะทำงานที่นี่ได้สบายเลย ฉันน่ะเป็นหัวหน้างานอยู่ที่นี่ ถ้าเธออยากทำงานที่นี่จริงๆอ่ะ ฉันพาเธอเข้าทำงานได้นะ แต่ ฉันไม่รู้ว่าเธอจะยินดีกับงานที่นี่หรือเปล่าอ่ะ
ฉันยินดีมากๆเลยแอน เธอช่วยฉันได้ใช่ไหม
อืม งั้นพรุ่งนี้เธอมารายงานตัวที่นี่ได้เลย
ได้ ขอบคุณมากนะแอน ฉันไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
เอ่อ สวัสดีค่ะ ดิฉันมารายงานตัวค่ะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวเชิญทางนี้ค่ะ อันนี้ชุดทำงานของคุณค่ะ
เอ่อขอบคุณค่ะ เอ่อ คือว่า ดิฉันมาสมัครเป็นฝ่ายสต็อกนะคะ ติดต่อผ่านคุณแอนนะคะ
ทราบค่ะ ผู้จัดการแจ้งให้ทราบแล้ว
เอ่อ สักครู่นะคะ ฮัลโหลแอน คือฉันมารายงานตัวที่ฟอนต์น่ะ เขาเอาชุดแม่บ้านให้ฉัน ฉันว่าต้องมีอะไรเข้าใจผิดแน่ๆเลยอ่ะ แกช่วยคุยกับเขาหน่อยได้ปะ
คุณคะ สรุปคุณจะทำไหมคะ ข้างนอกยังมีคนรอสมัครอีกสองคนนะคะ
ทำค่ะ
ห้องเปลี่ยนชุดอยู่ด้านนู้นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แบมจ้า ฉันเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับเธอดีอ่ะ เธอเองก็ เคยเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตซะขนาดนั้น แล้วดูตอนนี้ดิ เธอกลายมาเป็นพนักงานทำความสะอาด แถมยังเป็น ลูกน้องของฉันอีก คิดคิดดูแล้วก็ น่าผิดหวังจังเลยเนาะ
ไม่เป็นไรหรอก การที่ฉันได้มาเป็นแม่บ้านทำความสะอาดที่นี่ ฉันก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเหมือนกันนะ
โถโถโถแบม เธอไม่ต้องทำเป็นโอเคทุกเรื่องก็ได้นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีว่าที่ร้านรับซ่อมกระเป๋าไหมคะ พอจะซ่อมกระเป๋าให้ฉันได้ไหม
ซ่อมได้ค่ะ เออว่าแต่กระเป๋าลูกค้านี่เป็นกระเป๋ารุ่นไหนคะ
ใบนี้อะค่ะ
เอ่อ คุณลูกค้าคะ ที่ร้านเราอ่ะมีแต่สินค้าที่เป็นเทรนด์ปัจจุบันทั้งนั้นเลยนะคะ
หมายความว่ายังไงคะ
งั้นฉันขอพูดตรงๆเลยละกันค่ะ กระเป๋าคุณลูกค้าเนี่ยมันตกรุ่นไปแล้วค่ะ แล้วฉันจะไปหาอะไรที่ไหนมาซ่อมกระเป๋าให้คุณล่ะคะ ฉันว่าคุณน่ะซื้อกระเป๋าใบใหม่เถอะค่ะ ที่ร้านของเราเนี่ยมีกระเป๋าตั้งหลายรุ่นหลายราคาเลยนะคะ ลองดูก่อนไหมคะ
ฉันต้องการแค่กระเป๋าใบนี้เท่านั้น
งั้นเชิญคุณลูกค้าไปร้านอื่นนะคะ ที่เนี่ยซ่อมให้ไม่ได้จริงๆ
มันอย่าง
เออขออนุญาตนะคะ ฉันซ่อมได้ค่ะ ให้ดิฉันซ่อมไหมคะ
จริงเหรอคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้ามั่นใจเหรอคะว่าจะให้ พนักงานทำความสะอาดคนนี้ มาซ่อมกระเป๋าให้คุณนะคะ
อืม ฉันเชื่อใจเขา ฝากด้วยนะคะ
สักครู่นะคะ
ค่ะ ซ่อมเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ กระเป๋าใบเนี้ยเป็นกระเป๋าที่คุณย่าซื้อไว้ให้ฉันนะคะ พอท่านจากไปแล้ว กระเป๋าใบนี้ก็เลยเป็นกระเป๋าแทนใจที่ทำให้ฉันนึกถึงคุณย่าตลอดเลย เพราะงั้นเนี่ย ไม่ว่าฉันจะต้องเสียเท่าไหร่ ฉันก็ยอมจ่ายค่ะ ว่าแต่ราคาซ่อมเท่าไหร่เหรอคะ
เอ่อค่า
ห้าพันบาทค่ะ
ได้ค่ะ
ผู้จัดการคะ กระเป๋ารุ่นนี้ ค่าซ่อมมันก็ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะทำไมไปเรียกเก็บ ห้าพัน บาทคะ
นี่เธอไม่ได้ยินที่เขาพูดหรือไง เขาบอกว่า กระเป๋าใบเนี้ยเป็นของแทนใจที่คุณย่าเขาซื้อให้ ฉันเรียกเท่าไหร่ เขาก็ยอมจ่ายนั่นแหละ สวัสดีค่ะคุณแชมป์ นี่คุณแชมป์เข้ามาดูร้านด้วยตัวเองเลยเหรอคะ
พอดีวันนี้คู่หมั้นผมเขามาซ่อมกระเป๋า ผมก็เลยเข้ามาดูด้วย
เอ่อ ว่าแต่คู่หมั้นคุณแชมป์นี่ คนไหนล่ะคะ
ฉันเอง
เป็นไงบ้าง ซ่อมกระเป๋าโอเคไหม
ซ่อมเสร็จแล้ว ทำได้ดีเลยนะ แต่ว่าคุณเปิดร้านผิดกฎหมายหรือเปล่าอะ เพราะว่า มีคนโมเมเรียกเก็บเงินฉันไปตั้ง ห้าพัน บาทเนี่ย
มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอ
คุณแชมป์คะ คือ ฉันไม่ทราบจริงๆค่ะว่าคุณผู้หญิงคนนี้ เป็นคู่หมั้นของคุณนะคะ
แล้วมันยังไง ถ้าเขาไม่ใช่คู่หมั้นของผม คุณจะทำแบบนี้กับใครก็ได้งั้นเหรอ คุณนี่มันหัวหน้าประเภทไหนเนี่ย
หัวหน้าคนนี้เนี่ยไม่เพียงแต่เก็บเงินเกินนะ แต่ทัศนคติในการบริการลูกค้า ถ้าไม่ได้พนักงานทำความสะอาดคนนี้ช่วยฉันไว้แล้วก็ วันนี้ฉันคงไม่ได้ซ่อมกระเป๋าแล้วค่ะ ฉันว่า หัวหน้าของคุณควรจะเปลี่ยนคนได้แล้วนะคะ ดูๆแล้วเนี่ย คนนี้เขาก็ดูเหมาะสมดีนะคะ
คุณแชมป์คะ คนนี้เขาก็แค่พนักงานทำความสะอาดอะค่ะ เขาคงไม่มีความรู้ความสามารถอะไรที่จะมาดูแลร้านเราได้หรอกค่ะ
ฝีมือเขาดี บุคลิกก็ดี ทัศนคติก็ดีด้วย ฉันว่าเขาเนี่ยเหมาะกับการเป็นหัวหน้ามากกว่าคุณอีกนะ
คุณแชมป์คะฉันว่า
หยุด เก็บของคุณ แล้วก็ไปทำเรื่องลาออกซะ
โอ้ย โอ้ยเกือบไปแล้ว
นี่แอน เดี๋ยวผมจะออกไปทำธุระต่างจังหวัดสักสองสามวัน ฝากคุณช่วยดูแลห้องผมทีนะ
ได้เลยค่ะเจ้านาย สวัสดีจ้าลูก ลูกดูสิ ห้องทำงานแม่กว้างไหมจ๊ะ แม่สบายดี และแม่ก็มีความสุขมากเลย แต่ว่าแม่ คิดถึงลูกมากมาก จ้าลูก อ๋อ ลูก เดี๋ยวแม่มีงานค้างอยู่เลย เดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะ ถ้าแม่ทำงานเสร็จ แล้วแม่จะโทรกลับไปนะลูกนะ
แอน
เจ้านายเอ่อ
นี่คุณทำอะไรเนี่ย เวลางานนะ
เจ้านายหนูขอโทษค่ะ หนูผิดไปแล้วจริงๆ
เอายูนิฟอร์มมาให้ผม
เจ้านายคะ ฉันขอโทษจริงๆค่ะ ฉันผิดไปแล้ว เจ้านายให้โอกาสฉันหน่อยนะคะ ฉันรักงานนี้มากจริงๆค่ะ
ผมจะพูดอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย เอาชุดยูนิฟอร์มมาให้ผม ต่อจากเนี้ย บริษัทของเรา ต้องหาพนักงานแม่บ้านคนใหม่แล้วแหละ บริษัทของเรามีการปรับตำแหน่งโครงสร้าง นับจากวันนี้ไป คุณไม่ต้องมาทำงานตำแหน่งแม่บ้านอีกแล้วนะ
เจ้านาย ฉันขอโทษจริงๆค่ะ เจ้านายอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันขอโอกาสเจ้านายอีกครั้งนะคะฉันต้องทำงานส่งเงินให้ลูกให้พ่อให้แม่อีกนะคะเจ้านาย
พอได้แล้ว นี่เป็นเงิน ผมให้คุณ ถือซะว่าเป็นการตอบแทนที่คุณตั้งใจทำงานให้กับบริษัทของผม เก็บไปซื้อของที่จำเป็นและเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกคุณนะ ถือซะว่าเป็นโบนัสที่ผมตั้งใจให้คุณแล้วกัน รับไปสิ
ขอบคุณค่ะเจ้านายขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะเจ้านาย